แอนครับ
สวัสดีครับแทนครับธิติพุ่มอ่อน
ครับ กับผลงานล่าสุดครับแล้วก็เพิ่งเสร็จรอบ gala มันมาครับ
ผู้บ่าวนิกะ
เห็น feedback แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ชอบนะครับชอบหลายๆคนเข้ามาให้กำลังใจแล้วหลายๆคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสนุกนะครับโดยส่วนตัวเองก็แอบเซอร์ไพรส์นิดนึงนะครับก็ไม่คิดว่ามันจะออกมาได้ เออลงตัวขนาดนี้ มัน
ครับผม
ก็ดูแล้วก็ไม่รู้สึกว่าตรงไหนมันเฝือตรงไหนมันยืดย้วย แล้วก็ไม่ มันมันมันดูกลมกลมกลมกลืนแล้วก็กลมเกลียวกันดีนะครับในภาพยนตร์
ครับผม
ทั้งหมายหมายถึงทั้งวัฒนธรรมของทั้งสองฝ่ายด้วย
ใช่ครับ
ที่เรื่องราวมันมันพาไปแล้วมันก็ดำเนิน ลงตัวมากๆครับอยากให้มาชมนะครับผู้บ่าวนิกะห์นะครับสิบเก้านี้ที่โรงภาพยนตร์ครับ
ไม่ค่อยเห็นพี่กับบทแบบสบายๆเนาะไม่ค่อยหนักไม่ร้ายด้วย
ใช่ไม่ร้ายไม่หนักนะครับกับเรื่องนี้ก็เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวมีความอบอุ่นอบอุ่นนะฮะต้องเลี้ยงลูกคนเดียวเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ต้องประคับประคอง ลูกที่มีปมในวัยเด็ก ต้อง ฮีลใจทุกคนในบ้านอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันมันก็เป็นอะไรที่ เข้าใจได้อะนะในในในบริบทของคนเป็นพ่อที่แบบว่าอยู่กับลูกๆแล้วก็
<laughs> ครับ
มีความต่างในเรื่องของวัฒนธรรมพ่อก็เป็นคนที่ง่ายๆนะครับก็เล่นไปตามบทบาทที่ได้รับความมอบได้รับการมอบหมายนะครับก็ ก็รู้สึกดีครับกับ
ครับผม
กับบทที่แหวกออกไปอีกเป็นดราม่าหน่อย
ครับ ผู้ชมเห็นพี่มาน่าจะเกือบสามสี่สิบปีแล้วเนาะ
สามสิบปี
สามสิบกว่าปีแล้ว
ครับใช่
พี่ก็แบบเป็นนักแสดงที่เป็นไม่กี่คนที่เป็นมุสลิมแต่ว่าก็เป็นคนที่แสดงได้ยาวนานหลากหลาย
ครับ
มีกฎพี่มีกฎในมีมีมันมีแบบว่าในความเป็นศาสนาเราอย่างเงี้ยพี่มีข้อจำกัดเลยไหมว่าบทอย่างนี้จะไม่รับอะไรอย่างงี้มีไหม
มันก็มีนะครับอย่างอย่างบทที่มันเอ่อ เอ่ออย่างอย่างแอลกอฮอล์ตอนนี้แน่นอนก็คือไม่รับเลยนะครับโฆษณาแอลกอฮอล์ใดๆทั้งสิ้นแล้วก็ เอ่อที่ในเรื่องของหลักความเชื่อความศรัทธาที่จะต้อง เอ่อถ้าเป็นแบบ วันก่อนเพิ่งคุยกับเพื่อนนะอย่างอย่างบทผู้กำกับหลายๆคนบางทีทำงานด้วยกันเขาก็จะเข้าใจในบริบทของเรานะเขาก็อย่างอย่างบางทีเขาก็จะถามก่อนนะเพื่อจะเป็นมารยาทแต่ว่าอย่าง อย่างบทจะต้อง ไหว้พระเออคงไม่ได้มีปัญหาอะไรมากแต่ถ้ากราบเลยอะไรอย่างเงี้ยคงไม่ได้เพราะว่า
ครับผม
คือมันมันเป็นมัน อืมมันเป็นเรื่องของความศรัทธาเนาะจริงๆแล้วบางทีเราก็ยังมอง มันก็มีข้อจำกัดอยู่แค่นี้แหละครับจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มันจะมีการเลี่ยงได้ในถ้าเราคุยกับผู้กำกับผู้ผู้กำกับเขาไม่ได้ต้องการอะไรที่แบบว่ามันชัดเจนขนาดนั้นเราเราเราก็สื่อสารกันตลอดแต่จริงๆแล้วส่วนใหญ่แล้วมันก็จะ แก้ไขปัญหาโดยการพูดคุยกันมากกว่า แล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนบริบทอย่างบางทีบางบางฉากจะต้องจุดธูปยกมือไหว้พระเขาก็เอาเป็นแค่ว่าให้อยู่ต่อหน้าพระประธานวางของอะไรแค่นั้น คือบางทีมัน หน้าหน้างานมันมันสามารถปรับเปลี่ยนได้อะนะ
ที่อย่างอื่นไม่ค่อยไม่ค่อยเคยเห็นนานแล้วตั้งแต่พี่หนุ่มๆก็ก็ไม่ไม่ค่อยเห็นบท love scene ด้วยเนาะ
หมายถึง
บท love scene อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ love scene เหรอก็มีบ้างนะ แต่มันไม่ใช่มันจะไม่ erotic ขนาดนั้นเนี่ยเพราะเราเป็นดาวร้ายมันก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบท
อ๋อ
ฉุดกระชากลากถู
แล้วแล้วเราก็
ข่มขืนอะไรแบบนี้ซึ่งมันแบบว่าเป็นความรุนแรงเนาะตามส่ไตล์ของตัวละครที่เราได้เล่นนะ
ใช ส่วนใหญ่จะบู๊หรือว่าโดนยิงโดนอะไรมากกว่า
อะไรประมาณนั้น แต่ก็แอบมีนะ แอบมีมันก็มีผลงานที่เราถ่ายถ่ายอยู่แล้วก็ อะไรอ่ะ มันก็ได้ ได้ ยังยังไม่ยังไม่ได้เผยแพร่ออกมา แล้วก็เป็นเป็นเป็นบทประมาณแนวแนวที่ว่า
<laughs> ครับผม ครับแล้วนั้นพี่ในชีวิตจริงพี่มีมีลูกอะไรยังไงกี่คนครับพี่
โอ้ผมลูกสี่คน
ลูกสี่คนมากมากกว่าในหนังอีก
ใช่มีลูกสี่คน
<laughs> เป็นผู้ชายผู้หญิงครับตอนนั้น
ผู้ชายสองผู้หญิงสอง
อ๋อแล้วมีแววแบบเจออะไรตามคุณพ่อบ้างไหม
ก็มีนะครับ ก็มีอย่างลูกสาว ก็ถ่ายโฆษณาตั้งแต่เด็กๆ มีคนก็อยากจะชักชวนไปถ่ายเป็นพระเอกนะอะไรเป็นนางเอกอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกว่าเอออยากให้ลูกเรียนก่อนนะครับแต่ตอนตอนนี้ก็อยู่ในมหาลัยแล้วครับ
อืม อ๋อ
ก็ให้เขาไปเรียน
อ๋อ
การแสดงเลย ให้ไปเรียน basic ไปเรียนพื้นฐานเอาแบบจริงๆจังๆเลย
ครับผมแล้วปีใหม่ที่ถึงนี้มีผลงานอะไรที่แบบเผื่อจะบอกแฟนๆได้ไหมครับนอกจากเรื่องนี้แล้ว
เออก็มีนะครับ ตอนนี้ก็มีผลงานใน Netflix นะครับ อยู่สองเรื่อง แล้วก็จะมีผลงานที่ เอ่อจะเปิดกล้องเร็วๆนี้อีกเรื่องสองเรื่องนะครับ
อ๋อ
แล้วก็มีรายการทางช่องเจ็ดเดี๋ยวหุบไว้ก่อนนะครับคอยติดตามแล้วกันครับ
อืม
ยังไงก็ยังไม่ หายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงแน่นอน ก็ยังเป็นมีงาน
ครับ
ต่อเนื่องเรื่อยๆมา
สุดยอดมากครับนี่ว่าตอนนี้แบบวงการละครค่อนข้างผันผวนแต่พี่ก็ยัง ยังมีผลงานเรื่อยๆดีครับ
ใช่เพราะว่าเราจริงๆเราไม่ใช่คนละครตั้งแต่แรกอะเนาะเราเป็นคนโฆษณาถ่ายมิวสิกวิดีโอถ่ายภาพยนตร์
<laughs> อืม
ก็มันถึงในยุคน่าจะเป็นยุคอิ่มตัวเดี๋ยวนี้เป็นสตรีมมิ่งเอ่ยคนมันก็ไม่ได้จะมาบ้าดารากันแล้วเนาะคนส่วนใหญ่ก็จะไปตามพวกยูทูบเบอร์กันเนาะ
ครับผม
ก็จะเป็นแนวนั้นมากกว่า แล้วก็เป็นเป็นบริบทของสังคมที่เปลี่ยนไปเราเข้าใจได้ครับ
ครับผมอยากให้พี่แทนอวยพรปีใหม่แฟนๆครับ
ครับผมก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับ สิ่งที่มันผ่านพ้นก็ทิ้งมันไว้ด้านหลังนะครับ ขอให้มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามานะครับ ในชีวิตข้างหน้า แล้วก็ขอให้มีความสุข มีความเจริญ มีความดีเกิดขึ้นกันในทุกๆคนนะครับ ทุกๆวันนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ
ครับผม และถ้าแฟนๆอยากติดตามเผื่อพี่ย้ำ ไอ จี TikTok ของพี่อีกทีนะครับมีบ้างไหมครับ
ครับผม ไอ จี ก็ tan underscore m นะฮะ T A N tan underscore m
โอ้
Facebook ก็มีมิกเกลลี่แทนนะครับ ติดตามกันได้ ขอบคุณมากครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ